คิดว่าเสียงที่เขาส่งไปพระองค์รับรู้นะคะ ขอบคุณหมู่เฮานะเจ้าตีรวมพลังกันนะเจ้า ตอนนี้เขาก็รอเวลานะเจ้าตีท่านสสท่านจะมาพบกับหมู่เฮานะเจ้าเอาฟังเปิ่นก่อนนะเจ้าว่าเปิ่นจะว่าจะได้เปิ่นจะเขียนเป็นจะได้นะเจ้าเขาจะมาขอความร่วมมือขอความกรุณาจากเปิ่นนะเจ้า เพื่อจะได้ช่วยหมู่เฮานะเจ้า ตอนนี้เหลือประมาณ10 นาทีนะคะจะถึง10 โมงนะเจ้าเนาะ หมู่เฮาลองดอกมองไว้รอบๆแล้วเจ้าบ้านเฮาอ่ะ อุดมสมบูรณ์เขียวขจีนะเจ้าเขาจะยอมเพิ่มมีโรงไฟฟ้าขยะเกิดขึ้นกับหมู่เฮากันนะเจ้าพืชผลไร่นาของเฮานะเจ้าจะเป็นจะได้นะเจ้าถ้ามีโรงไฟฟ้าขยะเกิดขึ้นนะเจ้าเนาะแล้วหมู่เฮาอ่ะส่วนใหญ่จะมีอาชีพเกษตรกรรมนะเจ้าบอกว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนไปทำงานที่ไหนลูกหลานเขาสุดท้ายแล้วเปิ้นต้องอยู่บ้านเฮามันก็เจ้า ใครบักกลับบ้านห้องนะเจ้าส่วนใหญ่ทุกคนฮักบ้านเกิดหมดนะเจ้า ถึงแม้ว่าน้องจะไปว่าได้เกิดที่นี่ แต่น้องก็เป็นคนที่นี่เป็นคนตำบลนี่บ้านนี่นะเจ้าน้องก็ฮักบ้านของน้องนะเจ้าใครจะมาเอาขยะมาที่หมู่บ้านเฮาเฮาบ่ยอมเด็ดขาดนะคะ
แม่ก็เดินไปนู่น